และมาถึงรางวัลที่ทุกท่านรอคอยนั่นก็คือ
ผู้ใหญ่ใจดีของเรา
แอล จี แอล ซี ดี ที วี สามสิบสอง นิ้ว หกรางวัล
ว้าวหกรางวัล
รวมถึงมอเตอร์ไซค์ Honda Scoopy อีก สอง รางวัลค่ะ
เราเริ่มกันที่รางวัลสองก่อนนะคะก็คือแอล
ค่ะ
จี แอล ซี ดี ที วี สามสิบสอง นิ้วนะคะหกรางวัลขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ใหญ่ใจดีของเราคุณสมนามเอมอิ่มธรรมค่ะผู้จัดการฝ่ายอาวุโสและผู้จัดการภาคสิบค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะ
สวัสดีค่ะ
ความหล่อของพี่ตุ้ย
ได้ได้
สู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้นะ
ต้องลีนะหกรางวัลเลยค่ะท่านหกรางวัลค่ะต้องละสาม
หกรางวัลค่ะ หนึ่ง สองแล้วนะคะ สาม สี่ โอ้โห ตื่นเต้น ห้า และ หก มาแล้วค่ะ ตอนนี้ผู้โชคดีได้รับ แอล ซี ดี ที วี นะคะ สามสิบสอง นิ้วจาก แอล จี
จ้ะ
ได้แก่ คุณศักดาแก้วราชค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ
จะบอกว่าของพี่ไวซ้ำค่ะคุณศักดาแก้วลาหนึ่งท่านมีสิทธิ์รับหนึ่งรางวัลนะคะอันนี้ทางนั้นของพี่ไวสงวนสิทธิ์เลยค่ะ
ค่ะ โอเค ท่านจับเพิ่มอีกหนึ่งรางวัลค่ะ ต่อไปท่านที่สองนะคะ คุณณัฐา ณัฐ ณัชชา รีราช น่าจะใช่ คุณณัชชารีราชนะคะ อ่านผิดขออภัย
จ้านะคะ
พี่น้องชาวโคราชนี่แหละจ้ะ
จ้ายินดีด้วยนะคะผู้โชคดีค่ะที่ได้รับนะคะ แอล จี แอล ซี ดี ค่ะคุณสาวิตรีผู้จีนวงขอเสียงปรบมือด้วยค่ะจากโคราชนะคะ
ท่านที่สามต่อไปท่านที่สี่ค่ะ ที่ได้รับ แอล ซี ดี ที วี สามสิบสอง นิ้วนะคะได้แก่คุณวิภาฝ่ายกลางค่ะ
จ้ะ ค่ะนะคะผู้โชคดีคุณอัมพรอิชลัตน์ค่ะยินดีด้วยค่ะ
และท่านสุดท้าย
ได้แก่คุณจันเพนมั่งนานค่ะยินดีด้วยนะคะวิววิว
ต่อไปมาถึงรางวัลใหญ่สำหรับการจับ Lucky Draw โชคชั้นที่สามกับงาน Krungsri Money Festival
นี่ น้องรัน อยากได้อยากได้ตั้งแต่อยู่ข้างในแล้วบอกว่าฮอนด้าชุดนี้เลย
บอกเขาไปอยากได้ไหม
บอกไป
อยากได้มอไซค์ครับ
เอาไปทำอะไรเอาไป
จะเอาจะเอาไปแต่งให้พ่อขับเด็กแว้นแถวบ้านครับ
พูดตั้งแต่อยู่ข้างใน
เขาพูดจริงๆนะคะว่าเนี่ยอยากจะได้มอเตอร์ไซค์สกูบี้ไอจะไปแต่งให้พ่อขับแว้นอยู่แถวรังสิต
ค่ะ
เอออ่ะผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์
อ้าวมา
Honda Scoopy i สองรางวัลจะเป็นใคร
รางวัลละห้าหมื่นกว่าบาทโอ้โห ว้าว
อยากได้สาธุขอให้เป็นชื่อพ่อเรา
โอ้ ผู้โชคดีนะคะได้กัน
ได้แก่ เด็กชายเด็กชายไม่เอาค่ะเด็กชายขับไม่เป็น
ไม่ใช่พ่อแล้วมั้งครับ
เด็กชายสุภกร พาธร วีรวรรณอ่านผิดขออภัยนะคะ ชาวนครพนมนะคะท่าน
ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ
นครพนมนะคะแล้วก็อันนี้เขาบอกว่าต้นบอกขออ่านได้ไหมได้ครับ
ค่ะ
ไหนๆก็เป็นรางวัลสุดท้ายนะครับผมผู้โชคดีคนสุดท้ายนะในวันนี้นะฮะ
ครับ
คุณ วันธงชัยอินทรวัฒน์ครับผม
แถวบ้านบอกว่า
เอ้า ไม่ใช่เหรอครับอ่าไม่ใช่เราเล่นนะครับไม่ใช่นะครับอันนั้นชื่อผมนะครับอ่ะจริงๆแล้วคุณ กนกพรเหลืองอุทัยนะครับอ่า ยินดีด้วยนะครับ
นี่แหละค่ะคือผู้โชคดีได้รับโชคชั้นที่สามนะคะรางวัลต่างๆมากมายเลยจากงาน
ใช่แล้ว
Krungsri Money Festival ค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็โอกาสนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณสมนามเอมอิ่มธรรมค่ะ
ว้าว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 ว้า
นะคะท่านเป็นผู้จัดการฝ่ายอาวุโสและผู้จัดการภาคสิบนะคะจากทางธนาคาร
ว
Krungsri ด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยจะทำอะไร
<laughs> อย่าซ้อน
ไม่เผื่อเผื่อแหวนท่านหลุดอยู่
อ๋อ ได้แก่จริง
เอาละค่ะสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆให้ทั้งสามท่านฝากอะไรกับแฟนคลับรวมถึงกิจกรรมดีๆ
ค่ะ ชาวโคราชแล้วก็เย็นนี้ด้วย
เกี่ยวกับ Krungsri และ Meet and Greet ดีกว่า
อ่ะทีละท่านเลยค่ะ
แหมไม่ต้องคิดถึงตัวเองไม่ต้องคิดถึง
<laughs> อ่ะชนะกันเลยจ้ะ
ก็ฝากให้ติดตามผลงานของพวกเราทั้งสามคนแล้วกันครับ อย่างของนัทก็มีเพลงใหม่นะครับ เพลงไม่มีพรุ่งนี้ที่ได้ฟังกันไปเมื่อกี้ แล้วก็เร็วๆนี้ เราทั้งสามคนจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตเดียวกัน
ใช่ฮะ
ก็คืออ่า Victory of the Winners นะครับ ซึ่งจะเล่นกันประมาณเดือนกรกฎาคมนี่แหละ เดี๋ยววันที่จะแจ้งให้ทราบอ่าแน่นอนอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
และที่พลาดไม่ได้ครับเย็นนี้ครับเจอพวกเราทั้งสามคนได้ กับ
Meet and Greet ครับ
อ่าใช่แล้ว
Meet and Greet นะฮะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วย
ที่ร้านลาบอุดรนะฮะตรง
ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ร้านอะไรครับ
ร้านอะไรนะ
ยูบา
ยูบาร์ครับยูบาร์เจอพวกเราได้สามคนนะอาหารอร่อยแล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆนะ
อ่า อ่าฮะ
ครับผม
ครับแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนอ่า ผลิตภัณฑ์ของ Krungsri ทุกอย่างนะครับ
Yellow Point นะครับ Yellow Point ครับอย่าลืมครับ
เพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ที่ทำให้เรามีงานมีการทำกันจนมาทุกวันนี้นะครับ
ถูกต้องฮะสมัคร Yellow Point ทุกคนวันนี้นะฮะชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองนะฮะ หน้าตาสวยวันสวยคืนหล่อวันหล่อคืนนะฮะเด็กตัวเล็กๆนี่จะเรียนหนังสือเก่งไม่เชื่อลองไปสมัครดูนะฮะข้างบนด้วยอ่า ครับผม หมดแล้วนะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยแล้วก็ใครอยากจะเจอร่วมมีแอนกีก็เย็นนี้หกโมงเย็นนะคะ
ค่ะ โอเคขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามท่านด้วยนะคะเดี๋ยวเราให้ทั้งสามท่านไปพักก่อน
ขอบคุณทุกคนมากครับ
พี่ตุ้ยนะคะคุณนัทคุณเติ้ล
เดี๋ยวค่ะเอาเอาลงไปด้วย
ใจร้ายกับพี่ชายมากเลย นะคะ
โอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆนะคะรวมถึงบัตรเดบิตนะคะ เอ เอฟ The Winner Debit Card ด้วย
ใช่แล้วค่ะแล้วก็
นะคะมีรูปหน้า หก ท่านสำหรับศิลปิน
ค่ะ